ต้องขอ ทักทายทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ย ผม ได้เดินทางเข้ามายังป่าไผ่ หนามแห่งหนึ่งนะครับ สถานที่แห่งนี้เนี่ยทุกคน น่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับ น้องแดงเนี่ยได้เข้ามายังป่าสถานที่พื้นนี้เนี่ย บ่อยมากครับ และวันนี้ผม ได้เดินทางมายัง ป่าผืนนี้เพียงคนเดียวนะครับ ผมเนี่ยได้สั่ง คนในหมู่บ้านของผมนะ ให้มาส่งคนข้ามภพที่เมื่อวานเนี่ยผมได้กลับไปยังหมู่บ้านนะ ผมแอบกลับไปนะครับ แอบกลับไป พาเขาไปรักษานะ เมื่อวานเนี่ยหลังจากที่ผมไปเจอกับน้องแดงเนี่ย โดนพวกไอ้โพนเนี่ยซ้อม เอาแย่น่าดูเลยนะครับ ไม่ไหวครับทำแบบนี้ ไม่ค่อยเห็นด้วยสักเท่าไหร่นะ เดี๋ยว ผมเนี่ยได้นัด กับคนในหมู่บ้านของผมเนี่ยเป็นเวลานี้แหละ แล้วท้องฟ้าตอนนี้เนี่ย มืดมากครับเหมือนกับว่าฝนเนี่ยจะตกด้วย ผมคิดว่า คนที่ผมสั่งให้มาส่ง คนข้ามภพนะเขาเป็นคนในหมู่บ้านของผมนะทุกคน ผม คิดว่าเขาเนี่ยน่าจะเดินมาถึง ยังป่าข้างหน้านู้นแล้วนะ น่าจะใกล้เข้ามาถึงแล้วด้วยครับ เดี๋ยว ทุกคน เป็นว่าเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะ ว่าไอ้หนุ่ม ข้ามภพหรือว่าคนข้ามภพนะ ผมก็จะเรียกยังไงก็ไม่ถูกนะครับ ไม่รู้ว่าอาการเนี่ยจะดีขึ้นมากไหมนะเดี๋ยว ไปกันเลยนะครับทุกคน นี่นะครับ ขณะนี้เนี่ยเป็นเวลา 5 โมงจะ6 โมง แล้วนะครับ ผมเนี่ยอยู่บน ภูเขานะ แล้ว ป่าข้างล่างนู่นเนี่ยเป็นหุบเขานะแล้วมันจะมี ถนน ที่รถ ใช้ไว้สัญจรไปมานะครับทุกคน มันจะมีเสียงรถหน่อยนะครับ ไม่ต้อง แปลกใจกันนะครับ ตรงนี้เนี่ย มีเหมือน คนเนี่ยมาก่อไฟ ยังไม่กี่วันนี้เองนะครับ ไม่รู้ว่า ใครมาก่อนะครับ นี่นะ ทุกคนน่าจะคุ้นเคย กับสถานที่ตรงนี้เนี่ย เป็นอย่างดีนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ทุกคนลองฟังกันดูนะครับ เมื่อกี้เนี่ยผมได้ยิน เสียงคนเนี่ย ขว้างก้อนหินนะครับ เดี๋ยว มันมีเสียงคนตะโกนด้วยนะครับ ทุกคนลองฟังกันดีๆครับ ผม คิดว่า คนในหมู่บ้านของผมเนี่ย ที่ผมได้สั่งเขา ให้มาส่งคนข้ามภพเนี่ย น่าจะมา ใกล้ถึงยัง ป่าบริเวณพื้นนี้แล้วนะครับ ใครวะ ใคร ใครยืนอยู่ตรงนั้น เหมือนมีคนเรียกผมเลยนะครับ ใคร ชื่ออะไร ว่ามา อะไรนะ อ๋อเดช มาถึงแล้วเหรอ ถุง ใบนี้ยังใช้งานได้นะครับ แต่เดี๋ยว ผมจะต้อง รีบไปดู ไอเดชนะ เป็นคนในหมู่บ้านของผมนะ ผมเนี่ยได้จ้างให้มันมา ส่งคนข้ามภพนะ มันชื่อว่าเดชนะ
ท่านคุยกับใครแล้วท่านชัย
ข้า ถ่ายคลิปวิดีโออยู่
คืออะไร
ท่าน อะไรนะ
คืออะไรแล้วท่านชัย
พูดไป เอ็งก็ไม่เข้าใจหรอก
เรื่องมันยาวใช่ไหม
ใช่แล้ว
กระผม มาส่งแล้วท่าน
แล้ว อาการเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีนะ ดีขึ้นเยอะ ต่างจากวันแรกที่ท่านชัยพามาเลยแหละ
อ๋อขอบคุณ ยังมากขอบคุณ พวกเองยังมาก
โอ้ย ผมก็แค่คนเฝ้า ท่านชัยดูแลหมด
ถือว่า เรา ได้ช่วยทำบุญร่วมกัน ไม่มีอะไรหรอกไม่ได้ต้องการ ผลตอบแทนใดๆ
ไม่เป็นไร เพื่อท่านชัยผมทำได้ทุกอย่างแม้เอาชีวิตผมไปแลกก็ยอม
ถ้าเป็นอย่างนั้น ข้าก็ต้องขอบคุณเองมาก ขอบคุณที่รักข้า
ถ้าไม่รักท่านชัยแล้วจะรักใครเล่า
ในโลกใบนี้ ไม่ได้มีให้รักข้าคนเดียวหรอก รัก
นอกจากคนที่ดูแลข้า พ่อแม่บิดา พ่อแม่ของข้า นอกนั้นข้าก็ไม่ได้รู้สึกดีอะไรกับใครขนาดนี้
ใช่เหรอ
นอกจากท่านชัย
เอง
เอ็งช่วยข้าไว้เยอะ ตามข้ามาเลยท่าน อยู่ตรงนั้นเหรอท่านชัย ท่านเห็นไหม
ตรงไหน
ด้านหน้านู่นเขานั่งรออยู่ตรงนั้น
โน่นนะ ทุกคน
ท่าน
อาการของเขาเนี่ย น่าจะดีขึ้น กว่าเมื่อวานนะ
ท่าน
ขอบคุณท่านด้วย ที่มาส่งข้า
เป็นอย่างไรบ้าง
ข้าสบายดีขึ้นเยอะเลย
ดีแล้ว
ว่านให้ข้ากินเนี่ย ดีกับข้าเยอะ
แต่ท่านชัย ท่านชัย
ว่าไง
ผมจะบอกว่าป่าที่นี่เต็มไปด้วยอันตราย ถ้าเป็นไปได้
มัน
ถ้าท่านชัยมีอะไร ได้โปรดนัดผมไปที่อื่นได้ไหม
วันนี้ข้ารีบไปหน่อย ข้าต้อง ขอโทษเองด้วย
ไม่เป็นไร ถ้าผมหมายถึงครั้งหน้าถ้าท่านชัยจะเรียกใช้กับผม ได้โปรด เอาผมไปที่อื่นเพราะที่นี่ ผมดูแล้ว มันแฝงไปด้วยอันตรายทั้งนั้นเลยนะท่านชัย
ข้าเข้าใจเองแต่วันนี้ ข้าต้องขอโทษเองด้วย ข้ารีบไปหน่อย
ไม่เป็นไรหรอกท่านชัยเอ้ย แต่ผมก็เป็นห่วงท่านชัยด้วย ท่านชัยเข้าใจใช่ไหม
ข้ารู้ดี
ขอบคุณนะนายเดชที่มาส่งข้า
ไม่เป็นไร
ขอบคุณด้วยที่ดูแลข้าจนข้าเนี่ยดีขึ้น
แล้ว ท่านทำยังไง ให้พ้นจับท่านได้ ข้าอยากรู้ ช่วยอธิบาย ให้ข้าได้รู้เรื่องที
ข้าหรือ
ใช่แล้ว
ข้าเนี่ย ไม่ได้โดนจับจังๆหรอกนะ ข้าเนี่ยโดนพวกมันลอบกัด
แล้วยังไงต่อ
ดักข้าอยู่ฝั่งสองทาง ข้ากำลังเดินทาง เพื่อออกจากป่า แต่ว่าพวกมันเนี่ยดักทางเข้าข้า แล้วมันก็ลุมทำร้ายข้าเหยียบท้องข้า เอาข้าเนี่ย เจ็บไปหลายวัน
เอางี้ดีกว่าท่านไปทำอะไรเขาหรือ ถึงโดนกระทำ
ข้าไม่ได้ทำแต่ลูกน้องมันเนี่ย มันหาที่เอง ข้าก็เลยจัดการไป ลูกน้องของมันเนี่ยไล่จับพวกเด็กๆข้าและทนเห็นไม่ได้ ก็เลย
โอ้เข้าใจแล้วท่านไม่ต้องอธิบายอะไรมากแล้ว
แล้ว ท่านเดช
ดียอมได้ดีเว้ย
ท่านเดช
ครับ
ท่าน
ท่านชัย
จะเดินทาง
ครับนี่มันคืออะไรหรือท่านชัย
กลับเมื่อไรไหน
ครับ ที่ท่านชัยสอนข้าพูด
เมื่อกี้ท่านถามว่าอะไรนะ
คำว่าครับ ที่ท่านชัยชอบให้ผมพูด มันคืออะไรหรือ
มันเป็นคำสุภาพ
โอ้ ท่านชัยมีอะไรจะถามผมนะ
เปล่าไม่มีอะไรแล้ว ว่าแต่ ท่านเนี่ย จะเดินทางไปที่ไหนต่อ
ข้าเลย
ใช่แล้ว
ข้าก็คงจะไปกับท่านต่อ
ท่านชัย
ท่านไปกับข้าไม่ได้หรอกว่าไงท่านเดช
กระผมอยากให้ท่านชัยไปส่งเขาหน้าทางเขาหน่อย เพราะว่าตรงนี้ข้าดูแล้วมันแฝงไปด้วยอันตรายเลยนะท่านชัย
ใช่เหรอท่านเดช
ทำไมจะไม่ใช่ล่ะผมจะโกหกท่านชัยไปทำไม
งั้น เดชจะไปตอนไหนล่ะ
เดี๋ยวข้าต้องไปแล้ว ยังไงท่านชัยรีบไปส่งเขาเถอะ
ได้ ตามนั้นเลย
ขอบใจท่านด้วยนะ ที่มาส่งข้า ขอบใจอีกรอบ
เอานะไม่เป็นไร เดี๋ยวได้ใช้กันมากไปกว่านี้
งั้น ท่านเดินทางกลับก่อนได้เลย ท่านเดช
ได้เลย
เดินทางปลอดภัย แล้ว ขอให้ได้เจอกันอีกครั้ง ท่านเดช
ท่านใช้เรียกใช้ผมได้เสมอ แต่ยังไงวันใดวันหนึ่ง ก็ผมก็อยากให้ท่านชัยไปจัดการ ไอ้คนปกครองเมืองคนใหม่นั่น ข้าไม่ชอบขี้หน้ามันเลย ทำลายคนได้แม้กระทั่งคนแก่ โอ้ข้าละปวดหัวจริงๆ
ท่านเดชไม่ชอบ ข้าก็ไม่ชอบเหมือนกันแหละ จะให้ข้าทำยังไง คืนข้ากลับไปตอนนี้ พวกท่านน่าจะแย่กว่าเดิม
ใช่แล้วที่นั่นเต็มไปด้วยทหารเลยนะท่านชัยตรงนั้น คอยเฝ้าระวังอยู่ตลอด
เดี๋ยว ไว้ข้ามีโอกาส ข้าจะต้องกลับไปเหยียบเมืองนั้น อีกสักครั้งแหละท่านเดช ไม่ต้องรีบร้อน
ก็ผมไม่ได้รีบร้อนอะไรหรอกแต่ก็ผมเป็นห่วงชาวบ้านในหมู่บ้าน ก็เท่านั้นเอง
งั้นก็แสดงว่า ชะตากรรมของพวกชาวบ้าน ก็ขึ้นอยู่กับข้าแล้วใช่ไหม
เอาที่ท่านใช้สะดวกแล้วกัน
ไว้มีโอกาส ข้าต้องกลับไปอยู่แล้วท่านเดช งั้น ถ้าไม่มีอะไรมากแล้ว ท่านก็เดินทางกลับก่อนได้เลย
ท่านใช้ไปเถิด
อย่ามัวแต่เสียเวลา เหมือนกับว่ามีคนเนี่ยจ้องมองเราอยู่เลย
ท่านใช้รีบไปส่งเขาเถิด
ตามนั้น
ก่อนที่ผม
ท่านเดช ไว้มีโอกาส ขอให้ได้เจอกันอีกครั้ง
ได้เลย
ข้า ต้องรีบเดินทางกลับแล้วท่านเดช
โอ้โห ท่านใช้แต่งตัวหล่อจัง
ไม่รอหรอก พอจะปกปิด ให้ศัตรู จำข้าไม่ได้เท่านั้นแหละ
ข้าไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้ ยิ่งคนที่ท่านพามาโคตรจะแปลกเลย
ใช่เหรอ ข้าว่า
ท่านชื่ออะไรนะท่านรีบไปเถิด
ไปกันเถิดท่าน เรา
ไว้เรากลับมาพบกันนะท่านชัย
เสียเวลา ไว้ พบกันใหม่ท่านเดช
ได้เลย
เราจะได้เจอกัน อีกสักครั้ง ไปเถิด ท่าน อย่ามัวแต่เสียเวลา กับป่าพื้นนี้เลย ข้าเกรงว่า จะมีคนเนี่ยมาลอบทำลายพวกเราสองคน ก็เป็นได้
แบบนั้นเลยท่านชัย ในป่านี้ ข้าไม่เชื่อใจใคร นอกจากคนที่เชื่อใจข้า
เดี๋ยว ท่าน เรา นั่งฟัง ก่อนสักครู่ไหม เหมือนมีคนเนี่ย กำลังเดินตามเรามาเลยนะ ท่าน ท่านลองฟังดูดีๆ นั่นไง
ข้าได้ยินแล้ว เสียงเนี่ยอยู่ไกลข้ามาก
เดี๋ยว มันเล่นเราแล้ว แต่ มันมาแตะเนื้อต้องตัว พวกเราสองคนไม่ได้ ไอ้โพน หรือว่าใคร
ข้าคิดว่ามัน
อย่าเล่นแบบนี้เลย ท่านโยนอะไรหรือเปล่า
ข้าไม่มี ทำอะไรแบบนั้นหรอกนะท่านชัย ข้าว่ามันน่าจะอยู่แถวนี้แหละ แค่มันไม่ปรากฏตัวให้พวกเราเห็น แสดงว่ามันเนี่ยไม่กล้ามาแย้มกับเรา
ข้าว่า เราต้องไปกันแล้ว ไม่ข้าก็ต้องซ่อนท่านไว้สักที่ ถ้าเกิดว่า ไอ้โพนเนี่ย รู้ตัวว่าท่านอยู่กับข้าเนี่ย เราสองคนเนี่ย จะตายขู่เอาเลยนะ
ได้เลยท่าน
เดี๋ยว เดี๋ยว ท่านฟังก่อน เมื่อกี้ มีเสียงคนสะอึก
ท่านได้ยินไหม
เดี๋ยว เมื่อกี้เนี่ย ผม ได้ยิน เหมือนกับว่า มีคนเรียกผมเลยนะครับ หูผมไม่ได้แว่วนะครับ
รีบครับ
นั่น ว่าแต่ ท่านเป็นใคร ถึงให้ข้ารีบกลับ
เดี๋ยวมึงได้รู้
อะไรนะ
เดี๋ยวมึงได้รู้
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วทำไม ไอการที่จะทำท่าน จะทำให้ข้ารู้เนี่ย ท่านไม่ช่วยสอนข้าล่ะ แล้วเมื่อไร ข้าจะรู้ มันมา แค่เสียงนะครับ มันไม่ได้ปรากฏตัว มาให้ผมเห็นนะ
เอาเป็นว่า ถ้ามึงยังไม่กลับตอนนี้ ลูกเมียที่บ้านของมึง กูจะปาดคอให้หมด
แล้วท่านจะรู้เหรอ ว่าข้าอาศัยอยู่ที่ไหน ข้าก็อยู่ทั่วหมดแหละ
เอ็งลืมไปแล้วเหรอ ราชาคนใหม่ ร่วมมือกับตาโผน
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ทหารตามไป มันคงไม่ใช่เรื่องยาก
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ถ้าเกิดดังนั้น ข้าก็ต้องขอบคุณท่าน ที่มาแจ้งให้ข้าทราบ ถ้าเกิดว่า ท่านอยากจะสอนให้ข้ารู้ ท่านก็ปรากฏตัว มาให้ข้าเห็นสักทีเถิด งั้น
ไม่พร้อม แล้วเราเจอกันในวันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เหรอ ผม คงต้องเดินทาง กลับแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ พระอาทิตย์เนี่ยกำลังตกดินเลยนะ เดี๋ยวเป็นว่าไว้เจอกันครั้งใหม่นะ ทุกคน ผม ขอจบ คลิปวิดีโอนี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ